พุธร่วมราหูมีศัตรูทุกถิ่นที่ แข่งขันแย่งกันดีจริตวจีชอบยกตน พุธเล็งองค์ยักษายกย้ายพาคาช่อฉน ปะทะคารมคน เรื่องพิกลเข้ากำกาย สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชร ที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ คลิปนี้ผมจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของคุณอีกแล้วชาวลัคนาราศีเมถุน ในช่วงที่ดาวพระพุธนั้นโคจรร่วมกับพระราหู ในช่วง 29 เมษาไป 1 เดือนเต็มว่าชะตาการงานชะตาการเงินหรือว่าชะตาชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร ในช่วงที่พระพุธกับพระราหูร่วมกัน ในทางโหราศาสตร์นั้นดาวพุธนั้นเป็นดาวประจำจิตใจ เป็นดาวประจำตัว เป็นดาวเกี่ยวกับครอบครัวเป็นดาวแห่งการสื่อสารติดต่อนะครับของคุณ โคจรร่วมกับพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณ ในช่วง1เดือนเต็มนี้จะมีคันลองและวิถีในการเดินไปอย่างไรนะครับ นะผมก็มาบอกแนวโน้มตลอดก่อนฟังคำพยากรณ์กดถูกใจกดติดตามกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจกดแชร์กดไลค์นะครับนะติดตามช่องไว้ตลอดนะครับก็ เป็นการจ่ายค่าครูให้กับช่องผมนะครับเป็นการสนับสนุนช่องด้วยนะครับ ดาวพุธนะครับร่วมกับพระราหูดังบทกลอนที่ผมกล่าวไปและมีอีกกลอนหนึ่งในทางโหราศาสตร์เขาบอกว่า อาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันทร์โฉมตรูคู่พุธนงเยาว์นะอันนี้เป็นกลอนคู่มิตรแต่ว่าดาวคู่ศัตรูเนี่ยมันจะบอกว่าอาทิตย์ผิดกับอังคารพุธอันธพาลวิวาทราหูศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูจันทร์กับครูเป็นอริแก่กัน ดาวพุธกับราหูนั้นนะเป็นคู่อันธพาล เป็นคู่ศัตรูและเป็นดาวประจำตัวหุ่น ร่วมกันนะครับ ในเรือนวินาศนะนั้นนะครับคุณจะต้องระวังในเรื่องของคำพูดของคุณให้ดี นะการติดต่อการเจรจาต่างๆการพาทีการแวดล้อมกับบริบทกับผู้คน เป็นการสื่อสารทุกรูปแบบในช่วง1เดือนเต็มให้คุณระวังและดู จิตใจดูตัวเองให้ดีนะครับก่อนที่จะสื่อสารและเอ่ยเอื้อนอะไรออกไปดาวพุธยังเข้าวินาศด้วยแล้วไปร่วมกับราหูอยู่ในเรือนวินาศ ความเสียหายจากตัวคุณนั้นเกิดขึ้น จะมีเหตุการณ์ให้ คุณนั้นนะครับ จะมีช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบ พูดจาอะไรออกไปมีคนมาจ้องจับผิดหรือมันมีปัญหาแล้วคนไม่มีเหตุการณ์ให้มีคนนั้นนะครับไม่พอใจคำพูดคุณคนใกล้ตัวนะคนที่คุณติดต่อ แต่เขาจะไม่พอใจคุณ นะมีโอกาสโต้แย้งขัดแย้งแม้กระทั่งมีโอกาสที่จะมีปัญหามีปากเสียงกับ เพื่อนร่วมงานเพื่อนฝูงหรือแม้กระทั่งญาติสนิท นะในดวงของคุณเป็นลักษณะนั้น นะจะต้องระวังเพื่อนฝูง นะครับ เพื่อนฝูงเนี่ยจะเป็นคือจะเพื่อนฝูงจะเอาเรื่องราวของคุณไปนินทานะเพราะว่าดาวพุธเนี่ย นะครับร่วมกับราหูอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับความลับอะไรบางอย่างของคุณถ้าคุณเคยไปเล่าให้ใครฟัง คุณจะ ถูกเปิดเผยออกมาจากคนใกล้ตัวของคุณมีคุณนินทาคุณลับๆแม้กระทั่งมันแปลว่าในช่วงนี้คุณจะมีปากเสียงกับญาติพี่น้องจะมีญาติพี่น้องคนในครอบครัวนั้นเจ็บป่วย นะในดวงชะตา บางท่านที่ทำงานทางไกลทำงานลับๆทำงานที่ อยู่ต่างถิ่นหรือทำงานสายวิชาการงาน อยู่บนความสำเร็จของผู้อื่นนะครับเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นครู หรือท่านใดที่รอการย้ายที่อยู่ย้ายออฟฟิศ แม้กระทั่งการเดินทางไกลจะเกิดขึ้นด้วยในช่วง1เดือนเต็มนี้ มันยังแปลว่านะครับคุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวเป็นอย่างดีหรือว่าคนที่รู้จักชิดเชื้อเป็นอย่างดีขอเพียงอย่าพูดมากนะพูดจาดีๆเอ่ยคำดีๆเข้าไว้นะครับจะได้รับการเกื้อกูลเป็นอย่างดีคือมันจะมีเหตุการณ์ให้คุณไปพูดไปสื่อสาร นะแล้วปะทะกันนะกับคนใกล้ตัวให้รอบคอบให้ระวังนะ ครับการเดินทางเกิดขึ้นนะในช่วง1เดือนนี้ หรือแม้กระทั่งมันแปลว่าไม่ได้คาดหมายว่าจะเดินทางมีโควิดแต่อยู่ดีๆกลับมีเหตุการณ์ให้เดินทางไกลแบบเป็นเหตุจำเป็นที่จะต้องเดินหรือแม่ไม่อยากเดินกลับได้เดิน ทางเป็นลักษณะนั้น ชาว เมถุนนี่ต้องระวังเรื่องเอกสารและคำพูดการสื่อสารการขีดการเขียนการจดการบันทึกการนัดหมายกับคนใกล้ตัวแม้การนัดหมายกับเพื่อนร่วมงานหัวหน้าอะไรต่างๆผู้บังคับบัญชาการนัดหมายงานสำคัญอะไรต่างๆการนัดหมายติดต่อเจรจาพบปะต่างๆจะมีเหตุการณ์ที่คุณเลื่อนหรือไม่ได้ไป หรือไปไม่ได้ตามที่คิดตามที่หวังระวังของแหลมทิ่มตำ แม้กระทั่งเป็นลักษณะของ อุบัติเหตุ หรือว่าหกล้มเกิดขึ้นได้นะเป็นเตะนู่นชนนี่เลือดตกยางออกเกิดบาดแผลอะไรเงี้ยตามร่างกายช่วง1เดือนเต็มให้ระวังจริงๆมันมี ผมทายเฉพาะมุมดาวคู่นี้ดวงเดียวที่ส่งผลกับชีวิตคุณจริงๆต้องดูหลายดวงนะ จริงๆดวงชะตาคุณเนี่ยตอนนี้ดาวพฤหัสยกเข้าเป็น จุดสุภะให้กับดวงชะตาชีวิตเนี่ยถ้าแบบมีโอกาสจะทำอะไรใหม่ๆหรือจะไปเริ่มทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย ให้ลุยเต็มที่แล้วจะเกิดสิ่งที่ดีตามมานะครับ การผลิดอกออกผลการริเริ่มการสร้างสรรค์การเกิดสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตมันมีโอกาสเกิดขึ้นให้คุณไปริเริ่มตามภาษาดวงดาวนะ แต่ช่วงนี้คุณจะเป็นช่วงที่คุณจะเนื้อหอม กับคนที่ผ่านการมีคู่มาแล้ว หรือแม้กระทั่งคนที่แบบไม่ได้คุยกับคุณคนเดียว มีโอกาส ช่วงนี้เนื้อหอมก็แล้วกันในดวงชะตานะจะเป็นช่วง1เดือนที่เนื้อหอมมีเสน่ห์นิยม นะแล้วก็มันยังหมายถึงว่านะครับมีโอกาสเกิดโชคเรื่องเงินด้วยในช่วงที่ดาวพุธร่วมกับราหูอยู่ตรงนี้ร่วมกับดาวอาทิตย์ นะครับนะแล้วก็ โชคตรงนี้มันหมายถึงว่าโชคลาภเช่นมีเหตุการณ์ให้ได้เงินง่ายๆนะครับแต่ให้ระวังการเจ็บป่วยด้วยนะครับ นะซื้อหวยถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาเลขอายุพ.ศ.เกิดตัวเองไปซื้อ ถ้ามีลูกก็เอาเลขอายุลูกอายุเด็กใกล้ตัวหรือให้เด็กหยิบฉลากให้อย่างเงี้ยจะถูก นะครับนะแล้วก็ คือมันจะมีเหตุการณ์ต้องระวังหนี้สินปัญหาหนี้สินหรือคดีความจะเกิดขึ้นถ้าไม่เช่นนั้น มันจะแปลว่าการเจ็บป่วยนะการที่จะมีคนมาจ้องจับผิดคนมาใส่ร้ายหรือคนมาพูดไม่ดีใส่คุณทำให้คุณอารมณ์ร้อนและใส่ กำลังออกไปใส่แรงออกไปหรือใส่ต้อง ปะทะวาจาอะไรเป็นลักษณะที่ว่าแบบใส่อารมณ์อ่ะมันไม่เช่นนั้นมันจะแปลว่า คุณน่ะจะถูกคนอื่นใส่อารมณ์ทำให้คุณนั้นโมโหนะครับนะต้องระวังอารมณ์ให้มากนะช่วงเดือนนี้จะมีเหตุการณ์ที่คุณทะเลาะเบาะแว้งกับใครบางคน แล้วมันใส่อารมณ์กันนะแค่นั้นแหละนะครับคือในภาษาดวงดาวที่ผมบอกไปแต่ดาวพฤหัสบดียังทำมุมตรีโกณต่อลัคนานะครับก็ยังจะมีสิ่งใดๆก็จะแก้เคล็ดแก้ไขไปได้นะครับระวังของใช้ภายในบ้านเสียหายนะครับเดือนเต็มนี้มีโอกาสย้ายที่อยู่หรือย้ายที่อยู่ชั่วคราว หรือมันแปลว่าซ่อมบ้านซ่อมรถมีภาวะเบื่อเบื่อเซ็งๆอยู่บ้างเกิดขึ้นกับชะตาได้ด้วย นะครับมีเรื่องลับๆนะมีเรื่องแปลกๆให้ได้เจอด้วยที่คาดไม่ถึงวันนี้ผมเอาพยากรณ์ไว้เพียง